สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายกันไปประมาณ 4-5 วัน เกือบสัปดาห์ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดภารกิจกับงานประจำค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณแม่เริ่มมีอาการป่วยนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วคลิปแรกที่ผมจะลงนั่นก็คือ คลิป Warming Up นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปอื่นๆของเจ้าอื่นๆเนี่ย เขาจะมีการเตรียมตัว Warming Up เพื่อชมภาพยนตร์ภาคใหม่โดยการกลับไปค้นหาภาคเก่าๆของหนังเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา Warming Up กันเกี่ยวกับมังงะนะครับ ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 25 นะครับ ถ้าเกิดใครเคยไปงานลักษณะนี้นะครับ จะมีงานแบบเนี้ยเป็นงานเกี่ยวกับหนังสือที่ทั่วทั้งประเทศไทยจะจัดใหญ่โตนะครับ ซึ่งเคยจัดอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ เดือนมีนาแล้วก็ประมาณเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับ อันนี้ก็วนเวียนมาถึงตุลาคมปี 63 แล้วนะครับ กับมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 25 เขาจะเริ่มงานนะครับในวันที่ 30 กันยาถึง 11 ตุลาคม 2563 นะครับ ซึ่งวันแรกอาจจะเปิดช้านิดนึง อาจจะมีเจ้ามาเปิดงานอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ 11 ตุลาคมนะครับ 63 อันนี้เขาจะใช้ชื่อแคมเปญในการจัดมหกรรมหนังสือครั้งนี้ว่า No กองดองนะครับ No กองดองก็คือการที่เราซื้อหนังสือการ์ตูนมาเอาไปกองไว้ยังไม่ทันได้อ่าน ซึ่งผมก็หรือว่าเพื่อนๆก็ตามเนี่ยต้องทำกันอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าทำงานประจำไปด้วยเนาะผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอ่านทุกเล่ม ยิ่งถ้าเป็นนิยายเนี่ยมันไม่มีภาพประกอบเหมือนการ์ตูนมังงะที่ผมชอบใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีอารมณ์อ่านนิดนึง บรรยากาศได้ อากาศไม่ร้อนเกินไปที่เงียบๆ แอร์เย็นๆ อะไรประมาณนั้นนะ สมัยก่อนก็เคยไปนั่งอ่านตามห้องสมุดนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีพื้นที่ที่มันสงบเงียบมากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามา warming up กันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละบูธของมังงะ ผมเน้นเป็นมังงะนะครับซะส่วนมากนะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่นะครับสำนักพิมพ์ Nation Comic นะครับ นั่นก็คือ Net นะครับ เน็ตหรือว่า Nation Comic นะครับ เขาก็ได้มีการประกาศนะครับลิขสิทธิ์ใหม่ๆบ้าง แล้วก็ สินค้าที่ คอสะสมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่ Steel Ball Run Box Set Complete Collection Limited Edition กันนะครับ Steel Ball Run เนี่ยก็จะเป็นภาคต่อของโจโจ้หรือที่ภาคใหม่ที่เขาออกมาเป็นเล่มใหม่ๆ ที่ว่าโจโจเรียนนะครับ อันเนี้ยจะเป็น Steel Ball Run ซึ่งอาจารย์เขาเขียนมาตอนแรกกะว่าจะให้เป็นเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับโจโจ้เลย แต่ว่าตอนหลังก็กลับลำมาเขียนว่า ให้มันเป็นภาค เหมือนคู่ขนานกับโจโจ้อะไรประมาณนั้นนะครับ เกี่ยวกับการแข่งม้าข้ามทวีป แล้วก็ใช้ Stand ในการต่อสู้ด้วยกันนะครับ มี 1-24 เล่มจบนะครับ ซึ่ง Complete Collection Limited Edition เนี่ย เขาทำมาเป็นไซส์ภาคมังงะปกตินะครับ เหมือนกับโจโจเลียนความหนาจะเท่ากัน แล้วก็จะมีกล่องนะครับ สวยงามทำจาก กล่องแข็งหุ้ม PVC สีน้ำตาล แล้วก็จะ กันละอองน้ำด้วยนะ ถ้าเกิดว่าแบบมีละอองน้ำนิดๆหน่อยๆนะ แต่ไม่ใช่เทน้ำราดนะครับ สายคาดทำจากกำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ ปั๊มฟอยล์ทองสีด้าน พร้อมกันนั้นนะครับ ก็จะทำเป็นตาเหล็กเกือกม้าเนี่ย ติดไว้ที่กล่องนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ไม่มีขายแยก ทั้งหนังสือแล้วก็กล่องนะครับ ถ้าใครหากล่องอย่างเดียว หรือหนังสือเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ เขาจะแถมโปสการ์ดให้ด้วย 7 แบบ ถ้า ใครสั่งจองวันนี้นะครับ ก็คือเขาจะเปิดจองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยาเนี้ย จะซื้อได้ในราคา 2,970 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 3,070 บาท ซึ่ง ไอ้ Steel Ball Run เนี่ยผมไปดูราคา ต่างๆที่ร้านต่างๆนะครับ อย่างเช่นบุ๊กเฟเนี่ยก็จะเปิดจองราคาเดียวกัน 2,000 กว่าๆเนี่ย ถ้าเกิดวันจริงก็มันจะเป็น 3,070 นะครับ ซึ่งเป็นราคาเต็ม เขาบอกว่าจำนวนจำกัด ผมก็ไม่แน่ใจว่าจำนวนจำกัดมันจริงหรือเปล่านะครับเนชั่นชอบสับขาหลอกมากๆนะ เพราะว่าเหมือนจะมีน้อย แต่ว่าความจริงก็มีเป็นโกดังเลย เอามาให้เราขายนะครับ แต่ว่าถ้าใครไปซื้อที่อนิเมตก็อาจจะได้ในราคาจองที่เต็มนะ 3,070 นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีส่วนลดอะไรนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กันยานี้ ถ้าใครสนใจ Steel Ball Run ก็ไปสั่งจองกันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนที่เนชั่นเนี่ยเขาทำชุดพิเศษออกมาครบรอบ 50 ปี แต่ว่าครบรอบ 50 ปีเนี่ยก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนโดราเอมอนตอนพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยซื้อจำกันได้มันจะมีกล่อง ไอ้คล้ายๆแบบนี้แหละเป็นรูปประตูนะฮะ ซึ่ง มี 24 เล่มเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นลายใหม่ที่เขาผลิตออกมาใหม่พร้อม กับคำโปรยที่ว่าครบรอบ 50 ปีนะครับ มี 24 เล่มเท่าเดิม การ์ตูนเล่มเดิมเป็นตอนๆที่ฉายทางภาพยนตร์เป็นมูฟวี่อะไรแบบนั้นแหละนะครับ ไม่มีขายแยกทั้งกล่องแล้วก็หนังสือเช่นเดิม ตู้เนี่ยจะทำจากไม้ MDF นะครับ ราคา 3,270 เล่มละ 95 นะครับ แล้วก็ค่าตู้เนี่ย 990 ก็รวมเป็น 3,270 ถ้าใครไปในงานก็อาจจะเจอ เซตนี้ ใครเป็นแฟนคลับโดเรมอนก็น่าจะซื้อไว้นะครับ หรือว่าถ้าสั่งผ่าน nejawu.com Lazada Shopee เขาบอกว่าจะส่งฟรีให้ แต่ถ้าใครไปที่บูธก็ต้องอุ้มกลับบ้านเองนะฮะ ค่อนข้างหนักแล้วก็ค่อนข้างไกลนะ เพราะว่างานปีนี้ไปจัดที่เมืองทองธานีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อที่บูธเนชั่นกันได้นะครับ กับข่าวสารใหม่นะครับของเนชั่นที่ คิดว่าน่าจะเป็นที่สนใจของ คนอ่านอย่างเราๆนะครับ นั่นก็คือ Burn the Witch Burn the Witch นี่นะครับจะเป็นการ์ตูน ประมาณ 4 ตอนของอาจารย์ผู้เขียนบีทเทพมรณะ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามีคนเคยเผางานอาจารย์แก แต่ก็ยอมรับนิดนึงว่ามีคนที่ชอบผลงานแกอยู่พอสมควรนะครับ อาจารย์แกกลับมาอีกครั้งในการเขียน 4 ตอนสั้นๆ เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวแม่มดในจักรวาลของ Soul Society หรือว่าบีทเทพมรณะนั่นเองนะครับ ลงใน Weekly Shonen Jump ก็ได้กระแสตอบรับพอสมควรนะครับ แล้วก็เห็นพี่เน็ตบอกว่าอาจารย์แกจะ เขียนซีซั่น2ต่อด้วย ถ้ายังไงแล้วก็ต้องรอฟังข่าวอีกทีนะครับ ว่าฉบับภาษาไทยจะเข้ามาที่ไทย เมื่อใด หลังจากนี้นะครับเราก็จะยังมี Super Dragon Ball Heroes Dark Demon Realm Mission ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ที่เนชั่นเนี่ยเพิ่งได้มานะครับ หลังๆเนี่ยอาจารย์โทริยาม่าเนี่ยแกไม่ค่อยได้เขียน เองแล้วนะครับ ส่วนมากจะส่งต่อให้ลูกมือ หรือว่าลูกศิษย์แกเป็นคนเขียนภาพนะครับ ค่อนข้างเหมือนอยู่นะกับต้นฉบับของอาจารย์แก แต่ว่าเสน่ห์กลิ่นอายอะไรต่างๆ มันไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับ อย่าง Dragon Ball Super เองผมก็รู้สึกสนุกอยู่นะ แต่ว่า ความเป็น original ดั้งเดิมน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Super Dragon Ball Hero Dark Demon Realm Mission ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเร็วๆนี้มันก็จะมี จำฉานะครับที่เป็น ภาคพิเศษเหมือนกับมีคนมาสิงร่างหยำฉาแล้วเข้าไปในการ์ตูนอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ของ Super Dragon Ball Heroes นะครับ ซึ่ง เพิ่งประกาศออกมาคิดว่าน่าจะยังไม่ทันงานหนังสือนะครับ หรือว่าถ้าทันก็อาจจะมาหลังๆในวันท้ายๆนะครับ เพราะว่ายังจะต้องมาแปลไทยกันอีกนะครับ ส่วนที่3นะครับที่ น่าสนใจของเนชั่นนะครับนั่นก็คือ สมุดภาพ Slam Dunk Plus นะครับอันนี้จะเป็นการรวบรวมภาพที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับไม่มี การเปิดเผยตามปกตินะครับจะมีภาพร่าง แบบพิเศษที่อาจารย์คนเขียน Slam Dunk แกวาดเอาไว้นะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับ Slam Dunk ก็จะมีตัวเนี้ยที่น่าสะสมอีกตัวนะครับคือจะมีภาพอาจารย์แก130ภาพ และพี่เนชั่นยังเคลมไว้ว่าเอาไปพิมพ์ที่โรงพิมพ์ญี่ปุ่นด้วยบางคนอาจจะบ่นว่าโรงพิมพ์ไทยพิมพ์แย่นู่นนี่นั่นอันเนี้ยเขา ทำโดยการพิมพ์ที่โรงพิมพ์ญี่ปุ่นนะครับฟรีโปสการ์ดด้วยนะครับราคา 1,250 บาทแต่ว่าพี่เน็ตแกบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีทุกร้านนะ อาจจะมีเป็นบางร้านซึ่งใครเป็นแฟนคลับ Slam Dunk ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ต่อมาเรามาดูกับสำนักพิมพ์ลักพิมพ์กันดีกว่านะครับว่า เขามีโปรอะไรน่าสนใจหรือว่ามี ตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ลักพิมพ์นะครับตัวเด่นๆณเวลานี้นะครับก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่า เป็นสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับเนื่องจากอนิเมะ เพิ่งจะฉายอยู่ในตอนนี้นะครับทำให้กระแสความนิยมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาล้นหลามมากๆนะครับ แล้วมันออกมาถึงเล่ม14ซึ่งลักพิมพ์เองเนี่ยได้ประกาศเอาไว้แล้วนะครับว่าจะขายในงานหนังสือด้วย ใครเป็นแฟนสะดุดรักยายแฟนเช่า ไม่ควรที่จะพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าของค่อนข้างขาดตลาด ผมเห็นที่เดียวที่มีเยอะมากๆนะครับก็คืออนิเมตเนี่ยมีเกือบทุกเรื่องที่มัน ค่อนข้างหายากๆเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ครบทุกเล่มแล้วนะครับบางเล่มก็ขาดหายไปบ้างนะครับ ในอนิเมตเองก็จะมีการขายโมเดล pre-order ซึ่งผมบังเอิญไปเห็นนะครับตัวละครตัวหนึ่งก็คือ มิซึฮาระจิซุรุซึ่งเป็นนางเอกเนี่ย pre-order อยู่ที่ 7,700 นะครับสำหรับ ราคาโมเดล ของแท้ส่งตรงจากญี่ปุ่นราคาพอจะไปซื้อฮอตทอย ตัวที่ไม่ค่อยเด่นมากได้เลยนะตัวหนึ่งนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งประกาศแอนิเมชันมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือ แฝด5นะครับแฝด5ในที่นี้ก็คือแฝด5ที่ พระเอกคนเดียวแล้วก็มีแฝด5นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว1ครั้งนะครับกับกล่อง box set แฝด5ที่มีเล่ม14อยู่พร้อมปก5แบบนะครับ450 บาท ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ คนที่ไม่ได้อยากได้กล่องนะครับหรือว่า ไม่ได้อยากจะได้ปกพิเศษทั้ง5อันนะครับตอนนี้ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลามานานพอสมควรเขาก็ออกเล่มที่14แบบเดียวๆให้ทุกท่านได้ไปซื้อกันแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครยังมีความต้องการเกี่ยวกับกล่อง box set 450 อยู่ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ผมเห็นในอนิเมตเนี่ย ขายกันตั้งเป็นกองเริ่มเทิมเลยนะฮะจัดโปรโมทอย่างดีเลย กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รักพิมพ์เพิ่งได้ลิขสิทธิ์ใหม่มานะ อันนี้จะเป็น หนังสือการ์ตูนที่รวมเรื่องผลงานสยองขวัญของอิโต้จุนจิ ตั้งแต่ที่เขาเขียนแรกๆนะครับ เป็นผลงานเด่นของเขา อันนี้จะเป็นการ์ตูนที่ต่างจากปกตินิดนึง ซึ่งมันจะมีเหมือนกับคำวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ผลงานของตัวเองนะครับ ที่เขาทำการรังสรรค์ออกมาในตอนนั้น ว่าทำไมเขาถึงเขียนแบบนี้ เคยได้ดู Blu-ray อะไรหรือว่า DVD พวกนี้มันจะมี documentary ที่เขาบรรยายเอาไว้นะครับว่า ทำไมถึงกำกับแบบนี้เอาเรื่องราวนี้มาจากไหน มันจะคล้ายๆแบบนั้นนะครับ ออกมา2เล่ม ใครที่เป็นแฟนอิโต้จุนจิ ไม่ควรพลาดนะครับ กับการรวมผลงานสยองขวัญพร้อมบทวิพากษ์วิจารณ์ของตัวแกเองนะ คิดว่าน่าจะเปิดตัวในงานหนังสือนะครับ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ อันเนี้ย รักพิมพ์ปกติก็จะมีโปรซึ่งคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ ก็คือครบ500ครบ800ครบ 1,000 เนี่ย มันก็จะมีเหมือนกับ ให้จับฉลากสุ่มของรางวัลได้ มีที่คั่นหนังสือลายสวยๆ เกี่ยวกับการ์ตูนที่อ่านนะครับ ก็ ปีนี้ยังไม่ออกมานะครับ วันที่ผมอัดคลิปล่าสุดเนี่ยยังไม่ออกมาว่าจะเป็นของรางวัลอะไรบ้าง ถ้าใกล้ๆคิดว่าน่าจะมีรายละเอียดบอกนะครับ แต่ว่าไม่พ้นจากเดิมสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่า ออกแบบนี้ทุกปีนะ ต่อมาเรามาดูที่สำนักพิมพ์ Animax นะครับ Animax นะครับ ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้ ReZero Season 2 กำลังดังมากนะครับ เพราะว่าอนิเมะมันกำลังฉายอยู่นะครับ เห็นอนิเมะเนี่ย ตั้งกองเบลเลอร์เทอร์โปรโมทให้อย่างดีนะครับ เพลงเปิดตัวเองผมว่าก็ค่อนข้างเพราะนะครับ ศิลปินที่ขายซิงเกิลเพลงเนี้ย ก็พากันดังไปด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นอนิเมะอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวทำเงินของ Animax ในตอนนี้นะครับ ซึ่ง ReZero ออกเพียงแค่เล่มใหม่ๆนะ แต่ว่ายังไม่มีโปรอะไรที่น่าสนใจมากนักนะครับ กับ เรื่องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท อันนี้จะเป็นแอนิเมชันที่ ออกมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมีมังงะเข้ามาใน บ้านเรานะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปหาอ่านอนิเมะกันได้นะครับ มันมีอีกหลายๆเรื่องที่ผมเคยแนะนำไปบ้างนะครับ อย่างล่าสลามมา300ปี ก็ level max แล้วอย่างนี้นะครับ หรือว่าผู้กล้า ที่เป็นแบบเด็กซื่อๆที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ และอีกหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าดูท่าว่า โปรยังไม่ค่อยเด็ดดวง หรือว่ามีอะไรที่แบบมันเด็ดดวงมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Animax นะ ต่อมามาว่ากันถึง ค่ายสำนักพิมพ์ ในเครืออมรินทร์อย่าง Phoenix Next นะครับ Phoenix Next เนี่ยค่อนข้างราคาแพง แต่ว่า การเข้ารูปเล่มหรืออะไรต่างๆอาจจะได้รับความชื่นชมล้นหลามนะครับแต่ว่า ราคาโหดจริงๆนะครับเล่มหนึ่งบางที140 150สำหรับการ์ตูนเล่มเดียวก็ถือว่าแพง มากๆนะครับแต่ก็ยังคงมีคนซื้อเพราะว่ามาตรฐานที่มันเหนือกว่า เจ้าอื่นๆนะครับตอนนี้ Phoenix Next นะครับก็กำลังดังกับเรื่องว่า ขออภัยครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า ใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมารนะครับตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่กำลังฉายแอนิเมชันอยู่ณตอนนี้นะครับทำให้ได้รับอิทธิพลในการเลือกซื้อของกลุ่มลูกค้าขึ้นไปด้วยและเขาก็มีโปรนะครับ สำหรับคนที่จะไปซื้อในค่าย Phoenix Next นะครับก็คือซื้อครบ800รับเข็มกลัด1เซต4ลาย นะครับซื้อ 1,500 มี stand อะคริลิกตั้งเลือกลายได้1ชิ้นนะครับแล้วก็ 2,800 จะได้ pillowcase 1เซต2ชิ้นนะครับแล้วก็เลือกลายได้ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่ามีเรื่องไหนสนุกบ้างเพราะว่าในค่ายคาโดคาวะที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยเกือบ 90% มาจาก Phoenix Next ล้วนๆนะฮะเพราะฉะนั้น ใครอยากจะไปซื้อเรื่องอื่นนอกเหนือจากนี้ก็มีให้เลือกนะครับพร้อมกับ ในบูธเขาเนี่ยจะมีขายโมเดลซึ่งคุณภาพในการ ทำโมเดลค่อนข้างสูงมากนะครับแต่แน่นอนละราคาก็ สูงตามไปด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงค่ายสยามอินเตอร์กันบ้างนะครับ ค่ายสยามอินเตอร์นะครับ คอมิกเนี่ยเปิดตัวใหม่นะครับกับสินค้า ที่มีชื่อว่าซามูไรพเนจร box set นะครับ ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัว Big Book ที่มาให้สะสมนะครับเป็นพิมพ์ใหม่ reprint ให้แฟนซามูไรพเนจรโดยเฉพาะถ้าใครเป็น fanboy fangirl เรื่องนี้นะครับก็ไปหาซื้อกันได้ แต่ส่วนภาค2เนี่ยอาจจะต้องรอ ยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าอาจารย์ วัสกิเนี่ยเขา โดนข้อหา มีสื่อลามกเอาไว้ในครอบครองนะครับคือสื่อลามกเด็กอะไรแบบนี้ ถ้าเห็นว่าหยุดจากเล่ม3ไปนานไม่ต้อง สงสัยอะไรนะครับแกโดนจับ อยู่ในคุกอยู่ตอนนี้นะครับซึ่ง สยามอินเตอร์คอมิกนะครับก็มีเรื่องที่มีประเด็นคล้ายๆกันนี้นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Act Ace นะครับเป็นการ์ตูนแนวหน้ากากแก้วที่สนุกมากๆนะกับนางเอกที่มีชื่อว่าโยนางิเป็นเด็กบ้านๆที่ผันตัวเข้าไปเป็นนักแสดงนะครับคือมันทำได้ดีมากๆนะผมก็ยังรู้สึกสนุกกับเนื้อเรื่องกับ ภาพวาดของเขานะ แต่ไอคนโดนจับเนี่ยเป็นคนที่เขียนเนื้อเรื่องเฉยๆนะฮะ ไม่ใช่คนวาดนะ คนโดนจับเนี่ยแก เป็นสายหมีสายโลลิชอบเด็กอะไรเงี้ยครับ เข้าไปกอดเด็กจากข้างหลังนะ จับนมบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกก็เพราะว่า แกทำ คดีแรกยังไม่เคลียร์เลยนะฮะ แล้วแกไปทำซ้ำคดีที่2นะครับ ทำให้ทางญี่ปุ่นเนี่ย ฟันดาบโชะตัดจบ Act Ace โดยทันทีนะครับ คนที่ซวยก็ตกเป็น จำเลย <laughs> ของสังคมตอนนี้ก็คือคนเขียน Act Ace นะครับ ก็เลย คงจะจบกันแค่นี้นะครับกับ Act Ace แต่ว่า แน่นอนละว่าสยามก็ต้องรีบเอามาลดราคาหั่นราคากันให้เราได้ช็อปนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร สนใจเรื่องนี้หรือจะชอบเรื่องนี้นะครับ เราก็ไปซื้อมาเก็บเอาไว้ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ บางคนอาจจะแอนตี้ตัวแกอาจจะไม่ซื้อก็ได้ หรือว่า ถ้าแยกผลงานกับตัวแกแล้วอยากจะเก็บ ตอนนี้เป็นเวลาที่สมควรนะครับ เพราะราคาจะ หั่นลดมากๆนะ จากการที่แก ติดคุก <laughs> นะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องดีหรือเปล่านะ ต่อมานะครับ หลังจากที่เปิดตัว Spy Family นะครับ เล่มที่ 4 ออกไปนะฮะ เล่มที่ 4 เนี่ย พอเปิดตัวไปแล้ว เขาบอกว่ามันมีโปสการ์ด ตัวบอลแถมให้นะครับ เขาก็เลยเปิดเผยออกมาอีกว่าเล่ม 5 เล่ม 6 ต่อไปก็จะมีโปสการ์ดแถมให้อีก สำหรับใครที่ pre ไปแล้ว pre ไม่ทันก็มีขายหน้าร้านตามบุ๊กเฟรนอะไรแบบนี้นะครับ ในงานนี้ก็คิดว่าน่าจะมี แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาโปสการ์ด มาให้หรือเปล่า ถ้าเอามาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพื่อนๆที่มันยังไม่หมดไปนะครับ กับดาบพิฆาตอสูร ที่เคยรีวิวเกี่ยวกับโปสการ์ดไปค่อนข้างสวยนะครับ ผมยังเห็นสต็อกของค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ไปซื้อที่งานนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น การ์ตูนที่เขาเพิ่ง ประกาศลิขสิทธิ์ ออกมาอีกครั้งนะครับ เป็นการ reprint ไดตะลุยเวทมนต์นะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Dragon Quest เล่นเกมอะไรแบบนี้ น่าจะจำไดตะลุยเวทมนต์เวอร์ชันนี้ได้นะครับ เป็นเวอร์ชัน แรกๆที่ ทำให้เราชื่นชอบคนเขียนคนนี้ ที่เขียนเรื่องเดียวกันชื่อว่าบีด นักล่าอสูรนั่นแหละครับ เขาก็กลับมาอีกครั้งกับการ reprint ให้เราได้เก็บสะสมกันนะครับ ส่วนอีก2ค่ายนะครับที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นค่ายเล็กๆ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็ใหญ่อยู่ เจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าก็มีการ์ตูนฮิตๆอยู่กับเขาเหมือนกันนะครับ กับ First Page Pro First Page Pro เนี่ย โปรก็ไม่ค่อยแรงมากนะฮะ แต่ว่า หนังสือการ์ตูนที่สร้างจากแอนิเมชันที่เขาขายดีๆนะครับ ก็จากเรื่อง โล่ผงาดนะฮะ หรือว่าอาชีพกระจอกแล้วไงยังไงข้าก็เทพ แต่ถ้าใครหวังว่าจะไปซื้อ Prison School หรือโรงเรียนคุกนรกอาจจะต้องผิดหวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นงานเด็กดีนะ การ์ตูนติดเรทอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยจะได้เอามาทุกปีจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี 3-4 เรื่องเนี้ยที่ค่อนข้างดังสำหรับ First Page Pro แต่ว่าโปร ลดราคาเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มากันกับอีกเจ้านะครับกับ Dexpress นะครับที่จะมีโมเดลขายอยู่บ้างการ์ตูนหลายๆเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นที่นิยมนะครับ อย่างอุลตร้าแมนที่ใครที่เป็นสายอุลตร้าแมน ก็ จะมีการ์ตูนอุลตร้าแมนที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะฮะ บางคนที่อนุรักษ์นิยมหน่อยก็อาจจะไม่ชอบที่มันเปลี่ยนสไตล์ไปมากขนาดนั้นนะฮะสำหรับอุลตร้าแมนแต่ถ้าใครที่ชอบก็ไปหาซื้อได้ที่บูธนี้นะครับ แล้วก็ กลับมาอีกครั้งกับเกตนะครับ ประตูเกตนะฮะที่เป็นการ์ตูน ต่างโลกเกี่ยวกับทหารชุดเขียวนะ อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหลังจากห่างหายไปประมาณ 2-3 ปีกว่าจะออกเล่มใหม่นะครับ รอจนเหงือกแห้งพอๆกับเบอร์เซิร์กเลยนะฮะ แต่เบอร์เซิร์กก็ยังไม่คงไม่ออกอยู่นะ ตอนนี้ เกตอันนี้ก็มาเป็นเล่มใหม่นะครับ ถ้าใครติดตามแอนิเมชันอยู่ ก็เป็นเรื่องที่สนุกเรื่องหนึ่งไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับ Deck Press เองเนี่ย มันมีการ์ตูนสนุกๆหลายอย่างมากนะครับ แต่ว่า โปรช่วงงานสัปดาห์หนังสือส่วนมากที่นี่นะครับสำหรับค่าย Deck Press ก็อาจจะเป็น Lucky Bag ใส่ถุง เท่าไหร่ก็ได้ยัดเข้าไปอย่าให้ถุงขาดอะไรประมาณนั้นนะถุง 100 บาทเพื่อเอามาเลหลังนะครับ หรือว่าราคาค่อนข้างถูกเพราะว่าต้องการเลหลังเรื่องที่ขายไม่ค่อยออกนะครับ ถ้ายังไงนะครับถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 25 ได้นะครับ จัดที่เมืองทองธานีนะ การเดินทางก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าใจรักหนังสือคิดว่า ควรจะไปดีกว่านะครับ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ หลังจากนี้ผมอาจจะมาออกคลิปต่อเนื่องต่อไปนะครับ กดคำว่าทั้งหมดตรงกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ายังไงวันนี้ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ